สวัสดีแซมชายคุณะคุณานี่ก็จอยจะเมกระตูม จอยจีไป จีเมื่ออาทิตย์แล้วเลยจะเม ว่า ไปก็ไอฮอนจอดาสำนีแล้วก็เลยจะเม เยอะอยู่ ขึ้นนะค่อนข้างจะหนาอยู่นะ ปีนี้จะเอาร้อยตัน ปีนี้ได้ หกสิบแปดปีหน้าเอาร้อยตัน พอจะได้ไหมพี่น้อง หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายอาทิตย์ หลายวันแล้วก็เลย วันนี้ได้มีโอกาสออกมา ที่ไร่อ้อยก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ ไร่อ้อยให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู ผลการใส่ปุ๋ยไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว ลูกอ้อยก็กำลังเกิดขึ้น เยอะ เยอะเลย พอจะได้อยู่ คิดว่าจะได้อยู่ แต่ราคาไม่รู้จะได้หรือเปล่า พี่น้องราคา ปีนี้ผิดสับไป ความหวานกับ ต่อตันนี้ก็ สิบสาม ซี ซี เอส ก็ ก็โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้าเช้าแดดจ้าเลยพี่น้อง ดวงตะวันขึ้นสูงมาก ผลยอด ไม้แล้วก็ บรรยากาศ ไร่อ้อย ค่อนข้างจะหนาอยู่พี่น้องอ้อยค่อนข้างหนาอยู่ ขึ้นหนาอยู่ พอได้อยู่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยไปประมาณหก เจ็ดกระสอบ ห้าไร่ กำลังแตกกอ กำลังแตกยอด กำลังแตกยอดมา หนาพอสมควร น้องหนาพอสมควรนะพี่น้อง หนามา ย้อนแสงเป็น แสงอาทิตย์จ้าเลย แดดแดดวันนี้แดดครับแดด บรรยากาศทั่ว บรรยากาศรอบๆ ฝั่งนี้เขาโละแล้วฝั่งนี้เขาโละ ฝั่งนี้ก็ได้มันฝั่งนี้ก็สวนยาง รอบๆ มันเริ่ม ขึ้นหนาอยู่ มันหนาอยู่อ้อยเขาขึ้นหนาอยู่เนาะ ภาพบรรยากาศ ที่ไร่อ้อยก็ประมาณนี้พี่น้อง ขอ ตาก็ ว่า จะขอเก็บบรรยากาศ ที่ไร่อ้อย ใส่ปุ๋ยอ้อยต่อ ประมาณนี้ เนาะ ก็ เรา ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ มี ถ่ายโอกาสพบ มี พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย